สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bee Love Tarot ค่ะ กลับมาพบกับบีเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เป็น Random นะ ที่มีหัวข้อชื่อว่า ตอนนี้เขาคิดอย่างไรกับความสัมพันธ์นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองฟังกันดูนะว่าไพ่ของบีนะคะ จะสามารถบอกอะไรกับเราได้บ้างนะ แต่ก่อนที่จะไปฟังนะคะ บีก็อยากจะบอกว่าเป็นการดูโดยรวมนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะ พลังงานดีๆรับกลับไปนะ อะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งเอาไว้ตรงนี้นะคะ ไม่ต้องเก็บกลับไปนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ อย่าถือเป็นจริงเป็นจังนะ เพราะว่าเป็นเพียงแค่เป็นเพียงแค่คำทำนายเท่านั้นนะคะ ไม่อินไม่ฟินไม่ซีเรียสนะคะทุกคน รับไปแต่พลังงานดีๆนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เรื่องราวของคุณน่ะ แต่ถ้าหากว่าคุณอยากได้พลังงานดีๆ ก็รับกลับไปแบบไม่มีเงื่อนไขนะ แต่ถ้าเจอพลังงานที่ไม่ดีก็ปฏิเสธได้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวมาเช็คพลังงานของคุณก่อนนะ ว่าในตอนนี้นะคะ พลังงานของคุณเป็นแบบไหนนะคะ ใบแรก เด็กถือถ้วยกลับหัวนะ สองเหรียญนะคะ จะ High Priestess นะ อืม พลังงานของคุณในตอนนี้คุณมีความรู้สึกว่า คุณกำลังเจอสถานการณ์ที่ยากลำบากนะคะ กำลังเจอสถานการณ์ที่คุณเองรู้สึกอึดอัดในใจนะ คุณเองกำลังเจอสถานการณ์ที่มันไม่มีความชัดเจนนะคะ คุณเลยมีความรู้สึกว่า ความสัมพันธ์เนี้ยของคุณน่ะ มันยังสามารถเป็นไปได้หรือเปล่า เพราะเหมือนกับตัวของคุณเองนะ ก็พยายามนะคะที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นะ เพราะมันเป็นไพ่สองเหรียญนะคะ หรือคุณเองนะคะก็กำลังที่จะรอโอกาสนะคะ การกลับมาของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ที่คุณรออยู่นะ เพราะเหมือนกับว่า ก่อนหน้านั้นน่ะ มันเป็นสถานการณ์ที่มันไม่มีความชัดเจนเลยนะคะ เพราะเนื่องจากว่า เป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้เกิดการเสียอกเสียใจนะ มีการละเลยความรู้สึกกันนะคะ แล้วก็ไม่ได้พูดไม่ได้เคลียร์กันด้วย บีมองว่ามันเป็นสถานการณ์แล้วก็เหตุการณ์แบบนี้นะ ซึ่งพลังงานหลักประจำตัวของคุณในตอนนี้เหมือนกับตัวของคุณน่ะกำลังรอนะคะ รอที่จะให้เขาคนนั้นกลับมาปรับความเข้าใจกับคุณนะคะ อืมบีมองว่าพลังงานของคุณเป็นแบบนี้นะ อยู่ในช่วงที่กำลังรอนะคะ เพราะมันไม่มีความชัดเจนมากๆเลยนะ ในความสัมพันธ์ในตอนนั้นนะคะ ละเลยความรู้สึกกันมากจริงๆ แล้วก็มีคนหนีปัญหาด้วยนะ มีคนหนีปัญหาไม่แก้ปัญหา เรามาดูพลังงานของเขานะคะ อืม เขาเป็นคนที่ตัดการติดต่อสื่อสารจากคุณไปนะคะ สามถ้วย Temperance เขาเป็นคนที่ตัดการติดต่อสื่อสารจากคุณไปจริงๆ แต่เหมือนกับว่าในตอนนี้เขามีความคิดที่อยากจะปรับความเข้าใจนะคะ อยากที่จะคุย อยากที่จะแก้ไขสถานการณ์ อยากที่จะทำเรื่องราวต่างๆให้มันดีขึ้น อยากจะให้นะคะ มีความสุขร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง อยากจะให้เป็นเหตุการณ์ที่สามารถที่จะแบ่งปันบอกเล่าเรื่องราวนะคะ ดีๆที่มีให้ที่มีในระหว่างวันให้กันและกันได้รับรู้ จริงๆแล้วในใจของเขาเองอ่ะพลังงานหลักประจำตัวของเขาเนี่ยมีความคิดที่อยากจะเปลี่ยนแปลงเป็นให้เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่าสถานการณ์ในตอนเนี้ยคุณอาจจะมีความรู้สึกว่า เขาทำให้คุณเสียใจ เขาทำให้คุณผิดหวัง และเขาเองก็เลือกที่จะไม่แก้ไขอะไร เขาเองเลือกที่จะนิ่ง เขาเองเลือกที่จะตัดการติดต่อสื่อสาร เขาเองนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะยึดความคิดของตัวเองเป็นที่ตั้งมากๆ โดยที่ไม่สนใจความรู้สึกของคนรอบข้างเลย ถึงแม้ว่าคุณจะเห็นว่าเขาเป็นคนแบบนี้นะ ถึงแม้ว่าคุณจะเห็นว่าเขาแสดงออกให้คุณเห็นแบบนี้นะคะ และเขาคนนี้ก็อาจจะเป็นคนที่มีนิสัยที่เจ้าชู้ด้วย เจ้าชู้หนีปัญหาไม่แก้ปัญหา คุณอาจจะเห็นว่าเขาเป็นคนแบบนี้ทำอะไรที่มันปิดบังคุณ แต่นะคะ พลังงานของเขาในในในณตอนนี้เลยนะ มันเป็นอะไรที่ตัวของเขาเองเนี่ยอยากที่จะเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงตัวของเขา หรือว่าเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ระหว่างคุณกับเขาก็ตาม แต่เขาก็มีความคิดที่อยากจะเปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะเขาเองอยากจะมีช่วงเวลาที่มีความสุขกับคุณนะ เพราะไพ่สามถ้วยนะออกมาบอกแบบนั้นนะคะ โอเค เรามาดูซิว่านะ topic ของเราในวันนี้นะคะ ตอนนี้เขาคิดอย่างไรกับความสัมพันธ์นี้นะคะ ความสัมพันธ์ที่ดูคลุมเครือนี้นะคะ เพราะบีมองว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่คลุมเครือน่ะ อืม มาดูซิว่าในตอนนี้เขาคิดอย่างไรนะคะ ใบแรกนะ เขาก็ยังไม่อยากจะชัดเจนน่ะ เหมือนเขาเองน่ะรักอิสระนะ เขาเองเป็นคนที่รักอิสระ เขาเองอยากยังไม่พร้อมที่จะชัดเจน ถึงแม้ว่าเขามีความรู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ให้ดีขึ้นก็ตาม แต่เหมือนกับตัวของเขาเองก็ยังไม่พร้อมที่จะชัดเจนนะคะ แต่เขาก็จะพยายามนะทำทุกอย่างให้ดีขึ้นนะคะ คุณทั้งสองคนอาจจะมีอายุแตกต่างกันด้วยนะคะ เพราะมีไพ่เด็กขึ้นมาแล้วมีไพ่เดอะซันขึ้นมานะคะ อาจจะมีนะคะอายุที่แตกต่างกันด้วยนะ ซึ่งตัวของเขาเองนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะยังไม่พร้อม เขาจะยังมีความรู้สึกว่ายังไม่อยากที่จะชัดเจน ยังไม่อยากที่จะผูกมัด ยังไม่อยากที่จะยึดติด แต่เหมือนกับว่าคุณน่ะก็คือความสุขของเขานะ แล้วเขาก็มีความคิดที่ว่า ก่อนหน้านั้นน่ะที่เขาตัดสินใจทำอะไรลงไป เขาตัดสินใจตัดการติดต่อสื่อสารจากคุณ เขาตัดสินใจทำเรื่องราวที่ทำให้คุณเสียอกเสียใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะ ตัวของเขาน่ะมีความคิดว่าเขาตัดสินใจพลาดกับการกระทำของเขาในครั้งนั้นนะ อืม เขาเลือกที่จะละเลยความรู้สึกของคุณจริงๆนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของคำพูด ในเรื่องของคำพูดน่ะเขาเลือกที่จะละเลยความรู้สึกของคุณมากๆเลยนะ และค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญในเรื่องอื่นๆในรอบตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องอะไรก็ตามนะ มันทำให้คุณเองในตอนนั้นก็รู้สึกว่าเสียใจนะคะ รู้สึกว่าเศร้าใจนะ ทำไมเขาถึงได้แบบว่า ไม่สนใจคุณเลยนะคะ แต่ในตอนนี้เหมือนกับว่าตัวของเขานะอยากที่จะแก้ไขสถานการณ์ให้ดีขึ้นจริงๆค่ะ เพราะว่านะเด็กถือเหรียญนะคะ ห้าเหรียญที่ออกมานะ เขาเองนะยังมองหาโอกาสให้กับความสัมพันธ์นี้อยู่ เขาเองก็ยังอยากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้ เขาเองก็ยังอยากที่จะแก้ไขทุกอย่างให้ดีขึ้น เขามีความคิดแบบนี้นะ ว่าอยากที่จะทำอย่างไรก็ได้นะ ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันสามารถที่จะไปข้างหน้าได้นะคะเพราะถึงแม้ว่าก่อนหน้านั้นน่ะจะใช้ความใจร้อนในการตัดสินใจอะไรก็ตามลงไปในความสัมพันธ์นี้ แต่ตัวของเขาเองนะคะก็มีความคิดที่ว่า ในตอนนั้นน่ะเขาอาจที่จะ ใช้ความคิดที่เด็กมากจนเกินไปก็ได้นะคะ เลยตัดสินใจด้วยความใจร้อน แต่ในตอนนี้เหมือนกับว่าเขาเองก็คิดดีแล้วอะค่ะ เหมือนกับโตขึ้นแล้วนะ ทางด้านความคิดน่ะก็มองอะไรที่มันรอบด้านมากขึ้น มันทำให้ตัวของเขาเองน่ะมองเห็นถึงปัญหา มองเห็นถึงสิ่งที่ตัวของเขาได้กระทำเอาไว้กับคุณนะคะ ว่าทำให้คุณเสียใจอย่างไรบ้างนะ พอดูแล้วน่ะในตอนนี้ตัวของเขานะ ก็มีความคิดที่ว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ต่างๆให้ดีขึ้น เพราะไพ่เดอะซันน่ะก็ขึ้นออกก็ขึ้นมาบอกแล้วนะว่ายังไงความสัมพันธ์นี้นะคะ ในความคิดของเขาน่ะเขาจะแก้ไขทุกอย่าง ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามที่เขาทำให้คุณเสียใจน่ะ แล้วในตอนนี้บีมีความรู้สึกว่าอาจที่จะบล็อกกันอยู่ก็ได้ อาจที่จะปิดกั้นใจกันอยู่ก็ได้นะคะ แต่ดูจากสถานการณ์แล้วน่ะ เขาน่าจะปลดบล็อกเร็วๆนี้แหละนะ แล้วปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาน่ะมันก็ค่อนข้างที่จะสะสมกันมาเป็นระยะเวลานานแล้วอะค่ะ เหมือนกับว่ามันแก้ไขปัญหาแล้วแหละนะมันมันปรับตัวเข้าหากันแล้วแหละแต่มันไม่สามารถที่จะปรับตัวเข้าหากันได้เหมือนกับว่าถ้าเขาเป็นคนทำให้คุณเสียใจคุณเองก็ให้โอกาสเขาแล้วให้โอกาสในการแก้ไขให้โอกาสในการปรับตัวแต่เหมือนกับว่าเขาเองนะคะไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ไม่สามารถที่จะปรับตัวให้เข้ากับคุณได้เขาก็ยังทำนิสัยเดิมๆอยู่ คุณเองอาจจะเป็นคนตัดการติดต่อสื่อสารจากเขาก็ได้นะคะ แต่ดูแล้วอ่ะในตอนนี้นะ เขามีความคิดที่อยากจะแก้ไขทุกอย่างนะคะ อืม เขาเคยทำอะไรที่มันปิดบังคุณจริงๆนะคะ แล้วในตอนนี้ตัวของเขาเองนะก็มีความรู้สึกว่าเขาไม่อยากที่จะปิดบังคุณแล้วน่ะถ้าก่อนหน้านั้นเขาทำให้คุณรู้สึกว่าเขาไม่ชัดเจนทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยกับเขาทำให้คุณรู้สึกว่าเขามีความลับต่างๆมากมายกับคุณเยอะแยะมากเต็มไปหมดเลยคุณไม่สามารถที่จะเข้าใจตัวของเขาได้เลยว่าเขาคิดแล้วก็รู้สึกอะไรแล้วเขาจะคิดที่จะทำอย่างไรในความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณน่าจะมีความกังวลสับสนลังเลใจเกิดขึ้นมากมายในใจของคุณเลยนะแต่เขานะคะก็มีความคิดที่ว่าเขาจะกลับมาเป็นคนรักที่ดีให้กับคุณเขาจะกลับมาแก้ไขสถานการณ์ต่างๆให้มันดีขึ้นเขาจะ กลับมามอบความจริงใจให้กับคุณเขาจะกลับมาเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะจะรักกันด้วยใจจริงๆโดยที่ไม่มีผลประโยชน์อะไรแอบแฝงนะคะ มันจะเป็นความรู้สึกแบบนั้นนะถึงแม้ว่าก่อนหน้านั้นคุณทั้งสองคนอาจที่จะรักกันเพียงแค่ร่างกายนะคะแต่การกลับมาในครั้งนี้อ่ะมันจะรักกันด้วยใจอ่ะมันจะไม่ใช่แค่ต้องการเพียงแค่ร่างกายแล้วนะคะจะกลับมาเป็นรักที่ดีให้แก่กันและกันนะคะเพราะดูแล้วเนี่ย ความคิดของเขาที่มีต่อความสัมพันธ์ในณตอนนี้น่ะ มันเป็นอะไรที่ตัวของเขาเองน่ะอยากที่จะแก้ไขอยากที่จะขอโอกาสนะคะ เพราะถึงแม้ตัวของคุณเองนะจะมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่สามารถที่จะมั่นคงได้หรอกความสัมพันธ์นี้มันไม่สามารถที่จะแก้ไขสถานการณ์อะไรให้มันดีขึ้นได้หรอกเพราะว่ามันพังไปแล้วนะคะเพราะความรู้สึกอะมันก็เสียไปหมดแล้วนะแต่เหมือนกับว่าตัวของเขาเองน่ะจะไม่ยอมแพ้นะคะ ตัวของเขาเองจะไม่ยอมแพ้นะถึงแม้ว่าเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นน่ะจะตกไปเป็นตัวเลือกทางเลือกของกันและกันก็ตามนะคะแต่ตัวของเขาเองน่ะมันก็เหมือนกับว่า เขาก็ไม่ได้เลือกใครจริงๆอ่ะเพราะคนในใจอ่ะเขามีอยู่แล้วไงคะเขามีคนในใจของเขาอยู่แล้วนะ เขามีคนที่เขาต้องการที่จะเดินไปข้างหน้าด้วยอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะถึงแม้ว่าคุณจะเห็นว่าเขาคุยกับคนนั้นเขาคุยกับคนนี้เขาเข้าได้กับทุกคน เขาสนใจคนอื่นทำไมเขาถึงไม่สนใจคุณเบียร์จะบอกว่าเขาเองอ่ะมีคุณอยู่ในใจอยู่แล้ว แต่เพียงแค่เขาเป็นคนที่แสดงความรู้สึกให้กับคนที่ชอบจริงๆไม่เก่ง คือเขาคนนี้นะจะแสดงความรู้สึกให้กับคนอื่นน่ะแสดงออกได้กับทุกคนเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นคนที่เขารู้สึกชอบจริงๆ เป็นคนที่เขารู้สึกว่าใช่จริงๆ เหมือนกับเขาเองเนี่ยจะไม่กล้า อืม เขาเองจะไม่กล้านะ แต่บีบอกได้เลยว่าเขาค่อนข้างหวง ค่อนข้างหึงคุณมากๆนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่เคยเห็นอารมณ์แบบนั้นของเขาก็ตามนะ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่เคยรับรู้ได้เลยว่าเขาหึงเขาหวงคุณอยู่ แต่บีอยากจะบอกว่าเขาค่อนข้างหึงแล้วก็ค่อนข้างหวงคุณมากๆพอสมควรเลยนะ เพราะมันเป็นไพ่สี่เหรียญนะคะ เขาเองก็ยังกอดเก็บความรู้สึกดีๆให้กับคุณไว้ เขาก็ยัง เก็บความทรงจำนะคะ ต่างๆที่เคยเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวดีๆ หรือว่าเรื่องราวที่ไม่ดีก็ตามน่ะ เขาก็เก็บเรื่องราวต่างๆเหล่านั้นเอาไว้นะคะ เขาไม่เคยลืมเลยนะ ทุกสิ่งทุกอย่างเขายังเก็บเอาไว้หมดเลยนะคะ และเขาเองก็ยังรักษาสิ่งต่างๆเหล่านั้นเอาไว้อย่างดีด้วยค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นการรักษาไว้เพียงแค่ในความทรงจำเท่านั้น แต่เขาก็เลือกที่จะจำในสิ่งดีๆของคุณนะคะ เขาขาดความมั่นใจของตัวเองนะ หลังจากที่เขาออกมาจากคุณแล้วนะคะ เขาขาดความมั่นใจในตัวของตัวเองไปมากพอสมควรเลยค่ะ เพราะเขาไม่แน่ใจอะว่าสิ่งที่เขาทำมันถูกหรือว่ามันผิดกันแน่ เพราะในตอนนั้นที่เขาตัดสินใจใช่ไหมคะ เขาก็ยึดความคิดของตัวเองเป็นที่ตั้งใช่ไหม เขาก็มีความคิดที่ว่ายังไงความคิดของเขาก็จะต้องถูก แต่พอเขาได้แบบมาหยุดคิดแล้วก็อยู่กับตัวเองแล้วอะค่ะ มันทำให้เขามีความรู้สึกที่ว่าจริงๆแล้วน่ะไอ้สิ่งที่เขาคิดน่ะมันก็ไม่ใช่ถูกเสมอไป สิ่งที่คุณพูดนะคะ เป็นสิ่งที่ถูกก็มีเยอะ แต่ทำไมเขาถึงไม่ฟังคุณ ทำไมเขาถึงแบบไม่นำสิ่งที่คุณพูดมาพิจารณา ทำไมเขาถึงเลือกที่จะไปปฏิเสธ ตั้งแต่ครั้งแรกที่คุณได้พูดออกไปนะคะ มันเหมือนกับว่าในตอนนี้ตัวของเขาก็กลับมาคิดแล้วก็ทบทวนนะคะ ถึงเรื่องราวนะ ระหว่างคุณกับเขาที่มันเคยได้เกิดขึ้นนะคะ โดยเฉพาะการที่เขาแบบทำให้คุณเสียใจอ่ะ เขาคิดเยอะมากเลยนะกับเรื่องเหล่านั้นนะคะ แล้วเมื่อเขาคิดแล้วเนี่ย มันทำให้เขาเองอ่ะขาดความมั่นใจในตัวของตัวเองไปเยอะมากๆเลยนะ แต่ว่าในตอนนี้เหมือนกับว่าเขาอยากจะออกจากฝันร้ายแล้วอะค่ะ เขาไม่อยากที่จะจมอยู่กับอดีต ไม่อยากที่จะติดอยู่กับความเสียใจนะ เพราะไพ่สามดาบนะมันก็กลับหัวแล้วนะคะ มันบอกบอกว่าตัวของเขาเองก็จะออกมาจากความกลัว ออกมาจากความเศร้า ออกมาจากความเสียใจ ออกมาจากความรู้สึกที่ทำให้ตัวเองแย่ ออกมาจากความรู้สึกที่เขาเองทำให้คุณรู้สึกไม่ดี เขาจะออกมาจากตรงนั้นนะคะ แล้วก็อยากที่จะแก้ไขสถานการณ์ต่างๆให้มันดีขึ้น เพราะไพ่สามดาบอะที่กลับหัวตรงนี้มันเหมือนกับว่าเขาจะทำบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณเองนะคะ สบายใจมากขึ้น แล้วก็ตัวของเขาเองมีความสบายใจมากขึ้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นในตอนนี้มันก็เหมือนกับว่า เขาก็เลือกที่จะนิ่งเพื่อรอดูสถานการณ์ เพราะเขาเองก็ยังมองหาโอกาสให้กับความสัมพันธ์นี้อยู่ นะ โอเค พอบีมองเห็นถึงสิ่งที่เขาแบบตั้งใจที่จะทำอะค่ะ สิ่งที่เขาอยากจะให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์นี้น่ะ อ่ะ อีกสี่ใบนะ สองไม้นะคะ คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันไม่สามารถเป็นไปได้แล้วหรือเปล่า ระหว่างคุณกับเขามันไม่สามารถที่จะมองหาอนาคตร่วมกันได้แล้วหรือเปล่านะคะ มันเป็นความรู้สึกของคุณ แต่ความรู้สึกของเขาน่ะมันเป็นอะไรที่อนาคตของเขาน่ะมันคือคุณนะคะ มันก็เลยเป็นอะไรที่ในตอนนี้ตัวของเขาเองน่ะก็เลือกที่จะนิ่ง เลือกที่จะตัดการติดต่อสื่อสาร เลือกที่จะไม่แก้ไขสถานการณ์อะไรในณตอนนี้ เลือกที่จะปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ไปก่อนนะคะ เพราะเหมือนกับว่าตัวของเขาเองอะก็คิดมาดีแล้วนะ ไพ่หกไม้นะคะ เขาเองก็คิดมาดีแล้วค่ะ ว่ายังไงนะคะ ความสัมพันธ์ของเขากับคุณจะต้องประสบความสำเร็จ เขาจะไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆนะคะ แต่มันก็เหมือนกับว่ามันก็ยากมากเช่นเดียวกันนะ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆนะ แต่กว่าที่เขาจะทำให้สำเร็จอะความสัมพันธ์เนี้ยยาก มากพอสมควรเลยนะคะ อาจจะมีความรู้สึกว่าไม่ชอบ อาจจะมีความรู้สึกว่าไม่อยากจะได้แล้วในความสัมพันธ์นี้ อาจจะมีความรู้สึกว่าคนคนนี้ไม่ใช่หรอก เพราะถ้าใช่น่ะจะทำให้คุณเสียใจขนาดนี้ได้ยังไง แต่บีมีความรู้สึกว่าจากพลังงานหลักประจำตัวของคุณน่ะ คุณก็รอเขาอยู่นะ รอให้โอกาสเขาอยู่นะคะ รอให้เขาได้มาปรับปรุงนะคะ เปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ แล้วก็แก้ไขสถานการณ์ต่างๆ อย่างที่เขาเคย อย่างที่เขาเคยคิดที่จะทำนะ บีมองว่าในตอนนี้คุณเองอ่ะ ก็กำลังรอเขาอยู่ เพราะเหมือนกับว่าคุณก็พยายามที่จะเข้าใจในตัวตนของเขาเหมือนกัน แต่เหมือนกับตัวตนของเขานะคะ ในทุกๆวัน หรือว่า ในทุกๆวัน หรือว่าในทุกๆเวลาที่เขาอยู่กับ กับคนรอบข้างน่ะ ไม่ว่าจะเป็น ไม่ว่าจะเป็นอยู่กับใครก็ตามน่ะ มันเป็นสิ่งที่เขาเองมันไม่สามารถที่จะเปลี่ยนได้ คือตัวตนของเขาในทุกๆวันมันก็ยังจะเป็นเหมือนเดิม มันยังไม่สามารถที่จะเปลี่ยนได้ แต่เหมือนกับว่าตัวของเขาเองก็มีความคิดที่ว่ายังไงนะคะ เขาก็จะพยายามเปลี่ยนแปลงตัวตนนั้น เพราะเหมือนกับว่าในตอนนี้ที่ห่างกันไปน่ะเขาเองนะคะก็รู้แล้วว่าสิ่งที่เขาทำมันเกิดจากการตัดสินใจของเขาด้วยความใจร้อนเพราะฉะนั้นเขาก็จะแก้ไขปัญหาต่างๆโดยเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองน่ะจากคนที่เป็นคนที่ใจร้อนตัดสินใจอะไรยึดความคิดของตัวเองเป็นที่ตั้งเขาก็จะ เปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนที่ฟังความคิดเห็นของคนอื่นมากขึ้นโดยเฉพาะความคิดเห็นของคนที่อยู่ในความสัมพันธ์นะคะ เพราะบีมีความรู้สึกแบบนั้นนะ ว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะถึงแม้ว่ามันจะค่อนข้างยากสำหรับเขาก็ตามแต่เขาจะพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อให้เป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิม เพราะดูแล้วน่ะเขาต้องการให้ความสัมพันธ์นี้มันประสบความสำเร็จนะเพราะไพ่หกไพ่หกไม้ขึ้นมาตรงนี้นะคะ อืมเขาเองอะก็อยากจะให้ความสัมพันธ์นี้สำเร็จเพราะฉะนั้นเขาจะพยายามเปลี่ยนแปลงตัวของตัวเองถึงแม้ว่าจะยากสักแค่ไหนก็ตามนะคะเพราะเดอะซันน่ะก็อยู่ตรงเนี้ยยังไงความสัมพันธ์นี้ก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น แล้วก็จะกลับมารักกันด้วยใจจริงๆจะไม่มีผลประโยชน์อะไรแอบแฝงนะคะจะไม่มีเรื่องอะไรที่จำเป็นจะต้องปิดบังกันอีก บีมองว่าตอนนี้เขาคิดแบบนี้นะสำหรับความสัมพันธ์หน้าไพ่ในวันนี้นะคะ พอเขาเองน่ะยังหวง ความสัมพันธ์นี้อยู่มากและเขาเองก็มีความคิดที่ว่ายังไงเขาก็จะทำให้สำเร็จด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าในตอนนี้จะเป็นสถานการณ์ที่นิ่งใส่กันก็ตาม แต่ใจของเขามันไม่มันไม่เคยนิ่งเลยจริงๆนะ ใจของเขาคิดอยู่เสมอนะคะว่าเขาจะทำอย่างไรเขาจะแก้ไขปัญหาจากตรงไหนก่อนดีนะคะเพื่อที่จะคลี่คลายสถานการณ์ต่างๆให้มันดีขึ้นได้ เขาอยากที่จะทำแบบเป็นขั้นเป็นตอนเลยนะ อืมเขาอยากจะทำให้มันเป็นขั้นเป็นตอนอะ เพราะตัวของเขาเองน่ะก็มีความชัดเจนในตัวของตัวเองมากพอสมควรแล้วเหมือนกันนะคะถึงแม้ว่าก่อนหน้านั้นเขาจะเป็นเด็กเอาแต่ใจก็ตามนะแต่ในตอนนี้มันเหมือนกับว่าเขาก็เติบโตขึ้นทางด้านอารมณ์แล้วด้วยนะคะทางด้านความคิดด้วยอืม ในตอนนี้เริ่มเป็นคนที่เข้าใจ สถานการณ์เข้าใจความสัมพันธ์เข้าใจเรื่องราวต่างๆนะคะว่าควรจะต้องดำเนินไปแบบไหนนะ บีมองว่าในตอนนี้เขาเข้าใจอะไรมากขึ้นเยอะกว่าเดิมมากเลยนะคะ แล้วสิ่งที่เขาคิดอะเมื่อเขาเข้าใจแล้วมันทำให้เขาทุกข์ใจ มันทำให้เขาเสียใจมันทำให้เขาเศร้าใจ และเขาก็ตรงนี้แหละค่ะที่ทำให้เขารู้สึกว่า ยังไงเขาก็จะกลับมาทำให้ความสัมพันธ์นี้ดีขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วมาดูซิว่ามีลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะธาตุน้ำนะมีนกรกฎพิจิกนะคะธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุลมนะคะมิถุนตุลกุมแล้วก็ธาตุไฟนะเมษสิงห์ธนูนะคะส่วนราศีนะคะก็มีราศีธนูค่ะ แป๊บนึงนะคะ ราศีมังกรนะคะ ราศีเมถุนค่ะ มีสามราศีนะคะ ส่วนธาตุมาครบทั้งสี่ธาตุเลยนะ โอเคค่ะ นี่ก็คือ Random ของเราในวันนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปนะ บีขอเป็นกำลังใจให้คุณนะคะ ขอให้คุณได้เจอกับรักที่ดี รักที่ใช่นะ รักที่สุขสมหวัง รักที่เป็นของคุณนะคะ โดยที่ไม่ต้องแชร์กับใครนะ ขอให้คุณสมหวังกับสิ่งที่คุณรอคอยแล้วก็ร้องขอนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบายจ้า